โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมอ่าจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เหมือนเคยเลยนะครับนะก็อ่าเป็นบั๊กอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนมาแชร์เนาะว่าอ่ามีบั๊กเกิดขึ้นณดินแดนลับนะครับ ซึ่งในส่วนของการต่อสู้เนี่ยพูดง่ายๆนะครับ ก็คือการต่อสู้ในส่วนของเอ่อดินแดนลี้ลับเนี่ยด่านที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าใช้พิษติดอยู่นะครับ แต่ว่าด่านสองด่านสามเนี่ยใช้ไม่ติดเนาะก็ผมเห็นคนมาพูดใน live stream เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะเอามาแชร์ แต่มันก็มีข้อสังเกตหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเอ่อเขาพูดมาเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมจะให้ดูทีมเขาเนาะคือทีมเขาเนี่ยจะไม่มีในส่วนตัวของ เอ่อตัวพิษเลย จะมีในส่วนของเอ่อเสี่ยวอูเอ่อไต้มู่ไปร่างเทพสองเนาะแล้วก็เอ่อถังซานร่างเทพสองแม่แม่ถังซานแล้วก็ปักเป้าใช่ไหมซึ่งมันเป็นแค่ตัวเดียวถูกไหมอ้าวแล้วมันเป็นตัวเดียวแล้วยังไงเอ่อมีคนอ่ามีหลายๆคนมาคอมเมนต์แล้วก็คิดประมาณผมเหมือนกันนะครับคือต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวนี้นะ คือมันอาจจะไม่ใช่บั๊กก็ได้เพราะอะไรผมต้อง เปิดนะครับ skill ของในส่วนของปักเป้าให้ดูก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมขอสลับไปในเกมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนะเอ่อ ปักเป้าเนี่ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าปักเป้าเป็นตัวละครที่สามารถใช้พิษได้นะครับจริงแต่ว่ามันจำเป็นต้องมี skill ติด buff นะในส่วนของวงแหวนที่ สองของเขาเนี่ยเมื่อฝ่ายมิตรปล่อย buff ถูกพิษใช่ไหมมีโอกาสทำให้ศัตรูเป้าหมายหนึ่งคนถูกพิษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าในส่วนของปักเป้าอ่ะเขาปล่อยพิษเองไม่ค่อยได้นะครับนะจะสังเกตว่าในส่วนของ ulti เขาเนี่ยเป็นการปล่อยพิษแล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธเป็นการปล่อยพิษใช่ไหมซึ่งปักเป้ามีแค่นี้จริงๆในการปล่อยพิษอ่าเข้าใจไหมแล้วกลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับมันเลยอาจจะไม่ติดอ่าถ้าสมมุติมีตุ๊กกุปอเนี่ยตุ๊กกุปอการโจมตีของเขาเนี่ย ติดพิษทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของวงแหวนปักเป้าเนี่ยมันเลยออกทุกครั้งเข้าใจไหมวงแหวนที่สองเนี่ยนะครับก็ในส่วนของวงแหวนที่เขาบอกว่าใช้บัฟพิษจนกว่าจะตายเนี่ยในส่วนของวงแหวนไหนเอ่ยเออผมผมจำไม่ได้เอ่อที่มันบอกว่าใช้พิษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูนะ อ่าผลลัพธ์ถูกพิษไม่ใช่เอ่อเมื่อเริ่มการต่อสู้วงแหวนที่ห้านะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยเขาจะเสกบัฟพิษใส่ศัตรูเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของตัวเองจนกว่าศัตรูจะตายใช่ไหมแต่ในส่วนของวงแหวนเนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งซึ่งในแดนในดินแดนลับอ่ะมันลงไปปุ๊บมันยิงใส่บอสตัวแรกนะครับแต่ว่าพอเป็นบอสตัวที่สองเนี่ยวงแหวนนี้จะไม่ทำงานลองสังเกตดูมันจะไม่ทำงานใน พี วี พี หรืออะไรก็แล้วแต่หรือในลงด่านบทนะคุณไปสังเกตนะลงด่านบท มันจะยิงไอ้เนี่ยปุ๊บจบแต่ไปด่านสองเนี่ยมันจะไม่ยิง skill นี้เพราะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้ในลงในลง dungeon เนี่ย อ่าตีบอสเนี่ยแน่นอนแหละมันมีบอสตัวเดียวถูกไหมแต่ในดินแดนลับหรือว่าในบทเนี่ยมันมีหลายขั้นใช่ไหมมันมีด่านหนึ่งด่านสองด่านสามใช่ไหมอ่าใน dungeon บทก็มีด่านหนึ่งด่านสองด่านสามซึ่ง skill เนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเข้าใจไหมมันก็เลยจบอ่านี่คือปัญหาอ้าวแล้วทำยังไงคราวนี้ ในส่วนของปักเป้าร่างสองครับถึงจะเก่งปักเป้าร่างสองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยสามารถยิง skill พิษได้ทุกๆสิบวินาทีแล้วพิษนี้โคตรจะแรงถูกไหมแล้วกลายเป็นว่ามันบวกกับไอ ulti เขาเนี่ยแล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยมันก็เลยทำให้ skill วงแหวนที่สองเนี่ยเขามีโอกาสติดพิษบ่อยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยสามารถปล่อยพิษได้เองแบบถี่ๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีในส่วนตัวของตุ๊กุป๋อหรือปิปิตงหรือว่าหอกอสรพิษเลยนะครับในร่างเทพสองของปักเป้าเนี่ยถึงจะเก่งและปล่อยพิษถี่นะครับต้องบอกก่อนอย่างนี้นะเออในส่วนของคนที่บอกว่าบั๊กเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีมันมีในส่วนของหลายคอมเมนต์ที่ที่พูดเหมือนกันนะครับว่าอ่าลองเอาไปพิจารณาในส่วนนี้ดูว่าเฮ้ยมันมันบั๊กจริงหรือว่ามันแค่แบบเป็น skill ของ monster แต่ว่าผมรู้สึกว่าอ่ามันน่าจะไม่ใช่บั๊กหรอกนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่บั๊กมันน่าจะเป็นในส่วนของ อ่าตัวของปักเป้าเองนี่แหละที่ไม่สามารถปล่อยพิษถี่ได้เพราะว่าเขายังไม่ใช่ร่างสองเข้าใจไหมอ่าส่วนตัวผมผมคิดอย่างนี้นะอ่าต้องเข้าใจก่อนว่าปักเป้าเนี่ยมันปล่อยพิษเองไม่บ่อยนะครับกว่ามันจะใช้ได้แต่ละครั้งเนี่ยกลายเป็นว่า skill พิษที่มันจะปล่อยเนี่ยมันมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออไม่ใช่ว่ามันจะออกทุกดอกเข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเอาตุกุปอไปด้วยตลอดนะครับถ้ายังไม่เป็นร่างเทพสองนะร่างเทพสองปุ๊บคุณจะเก่งทันทีคุณจะสามารถใช้ปักเป้าตัวเดียวแล้วก็เอาตัวตีตัวนึงเสียวอู่เอาตัว buff แม่ถังซานเอาไต้มู่ไปแล้วก็เอา damage อีกตัวนึงเนี่ยไปถล่มในส่วนตัวของอ่าดันแดนอ่า dungeon แดนลี้ลับได้นะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะส่งในส่วนของ เออลิงก์นะครับตัวนี้ไปให้ทุกคนอ่านแล้วกันแล้วก็ลองพิจารณาดูกับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะแต่ผมเอ็นเอียงไปทางที่บอกว่ามันน่าจะไม่ใช่บั๊กมันน่าจะเป็นในส่วนของอ่า skill ของปักเป้าเองที่ไม่สามารถปล่อยออกได้เข้าใจไหมเพราะว่ามันก็เขียนอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเข้าใจไหมอ่าเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอ่าผมจะส่งลิงก์ไว้ไว้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนลองมาอ่านดูเอาเองได้แล้วก็ลองพิจารณาดูเองได้นะโอเคครับผมสวัสดีครับ